วัดแสงแก้วโพธิญาณเป็นวัดสวยที่ตั้งอยู่ในตำบลเจดีย์หลวง อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย คืนหนึ่ง ขณะที่ท่านครูบาอริยชาติ อริยจิตโตจำวัดอยู่ได้นิมิตว่ามีที่ดินเป็นเนินไม่สูงมากนัก มีต้นไม้ร่มรื่นล้อมรอบไปด้วยไม้ไผ่ ท่านครูบาอริยชาติ อริยจิตโตพึงพอใจในสถานที่แห่งนี้เป็นยิ่งนักจึงได้เล่านิมิตที่ท่านพบมาให้กับพ่อหลวงยา สีทาและชาวบ้านฟังท่านครูบาอริยชาติ อริยจิตโตจึงได้เดินไปจนถึงยอดเนินของสถานที่แห่งนั้น และได้จุดธูปเทียนพร้อมทั้งกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และตั้งจิตอธิษฐานว่า หากสถานที่แห่งนี้แม้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่อันเป็นมังคลาคู่ยานมีท่านในการที่จะได้จรรโลงพระพุทธศาสนาต่อไป แล้วขอให้ได้ที่ดินผืนนี้มาเมื่อท่านครูบาอริยชาติอริยจิตโตตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้ว พ่อหลวงยาสีทาได้เชิญเจ้าของที่ดินซึ่งเป็นผู้มีฐานะดีมาพบกับท่านครูบาเพื่อพูดคุยปรึกษา หารือในเรื่องการสร้างวัดบนของที่ดินผืนนี้ เจ้าของที่ดินได้ถวายที่ดินประมาณ 19 ไร่เศษให้กับท่านครูบาอริยชาติ อริยจิตโตเพื่อสร้างวัดอย่างง่ายดาย ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกวัดที่มีชื่อเสียงอย่างมาก เพราะวัดแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมอันงดงาม ด้วยประติมากรรมพุทธศิลป์และศิลปะที่ออกแบบโดยพระครูบาอริยชาติอริยจิตโตนั่นเอง โดยด้านในจะแบ่งออกเป็นชั้นๆซึ่งในแต่ละชั้นก็จะมีสถาปัตยกรรมที่มีการผสมผสานระหว่างศิลปะล้านนา ศิลปะไทยใหญ่และศิลปะพม่าเอาไว้ด้วยกันบ่งบอกได้ถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวพุทธในดินแดนล้านนาแห่งนี้ ที่แฝงความหมายเชิงธรรมะและหลักพุทธธรรมเอาไว้ในทุกองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมนั่นเอง จะเห็นได้ตั้งแต่ซุ้มประตูขนาดใหญ่ที่ทางเข้ารูปปั้นท่านท้าวจตุมหาราชรูปปั้นเทวดานางฟ้ารวมถึงองค์พระประธานในโบสถ์ที่เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องแบบล้านนาปิดทองคำทั้งองค์ นามว่าพระแสงแก้วโพธิญาณซึ่งเป็นชื่อเดียวกับวัดเลยค่ะ รวมไปถึงสวนสวยๆภายในวัดที่ทั้งสวยงามและร่มรื่นน่าพักผ่อนอย่างมากเลยทีเดียว แต่อีกสิ่งที่ห้ามพลาดไปสักการะกันก็คือ รูปหล่อเกจิ พระอาจารย์ที่3รูปคือครูบาศรีวิชัย ครูบาอภิชัยขาวปี และครูบาชัยวงศาพัฒนาโดยรูปหล่อโลหะทองคำแท้ของครูบาศรีวิชัยนั้น ถือได้ว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ เรียกได้ว่าใครมาเยือนก็ต้องไปไหว้ขอพรกันนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ